Here is your five hundred fifty word YouTube video note in Thailand language, Thai, for the twenty twenty-six B M W Motorhome Review. It includes the M K Auto Review channel introduction at the start and subscription reminder at the end, as requested, and contain no heading, quotation mark, or note. ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง M K Auto Review ช่องของคนรักยานยนต์ล้ำอนาคตหรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับ High-End วันนี้เราจะพาคุณไปชมรถบ้านสุดหรูจาก B M W ในปี สองพันยี่สิบหก ที่ทั้งโลกกำลังพูดถึง B M W Motorhome คันนี้ไม่ได้เป็นแค่รถบ้านธรรมดา แต่มันคือการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมยนต์ชั้นสูง ความหรูหราแบบพรีเมียม และเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางที่เหนือระดับอย่างแท้จริง ดีไซน์ภายนอกของ B M W Motorhome สองพันยี่สิบหก มาในรูปแบบที่ทันสมัยเส้นสายคมชัดไฟหน้าเลดแบบ Adaptive Matrix Grille ขนาดใหญ่สไตล์ B M W พร้อมล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วที่เสริมภาพลักษณ์หรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ตัวถังใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทำให้ประหยัดพลังงานและเสริมสมรรถนะในการขับเคลื่อน ขนาดของรถเหมาะสมทั้งการเดินทางไกลและการจอดในเมือง ตัวรถมีระบบกันสั่นและควบคุมความเสถียรอัตโนมัติสำหรับการขับขี่ที่นุ่มนวลและปลอดภัย เมื่อเข้าสู่ภายในคุณจะได้พบกับห้องโดยสารที่ออกแบบด้วยแนวคิด Luxury Living พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางภายในตกแต่งด้วยวัสดุไม้แท้หนังแท้และแสงไฟ Ambient Lighting ที่สามารถปรับได้ตามอารมณ์โซนนั่งเล่นมีโซฟารูปตัว L พร้อมจอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ระบบเสียงระดับโรงภาพยนตร์และกระจกบานใหญ่รอบคันที่เปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ พื้นที่ครัวถูกออกแบบอย่างชาญฉลาด พร้อมเตาอบเตาไฟฟ้าตู้เย็นและที่เก็บของจำนวนมากสำหรับการทำอาหารในระหว่างการเดินทาง ห้องนอนมีเตียงขนาด queen size พร้อมฟูกระดับพรีเมียมผ้าม่านไฟฟ้าและระบบควบคุมแสงเสียงจากสมาร์ทโฟน ห้องน้ำในตัวมาพร้อมฝักบัวแรงดันสูง อ่างล้างหน้าแบบเซรามิกและสุขภัณฑ์อัตโนมัติระบบปรับอากาศสามารถแยกโซนควบคุมได้ และสามารถทำความเย็นได้อย่างรวดเร็วในทุกสภาพอากาศ ขุมพลังของ B M W Motorhome คันนี้คือ Hybrid Engine รุ่นใหม่ล่าสุดที่ให้กำลังแรงบิดสูงและประหยัดน้ำมัน พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ xDrive ระบบกันสะเทือนอัจฉริยะช่วยให้รถเกาะถนนได้ดีทั้งทางเรียบและทางชัน ระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับสูงรวมถึง Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist และระบบจอดอัตโนมัติผ่านมือถือ ด้านเทคโนโลยีมาพร้อมหน้าจอควบคุมกลางแบบสัมผัสที่สามารถสั่งงานด้วยเสียง ระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและแอปพลิเคชัน B M W Personal Assistant ที่ช่วยวางแผนเส้นทางตรวจสอบสภาพรถและควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้จากระยะไกล BMW Motorhome สองพันยี่สิบหก คันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการการเดินทางที่สะดวกสบาย หรูหราและล้ำสมัยแบบครบวงจรไม่ว่าคุณจะเดินทางกับครอบครัวหรือพักผ่อนแบบคู่รัก มันคือบ้านเคลื่อนที่ที่ให้คุณได้มากกว่าคำว่า road trip ถ้าคุณชอบการรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง MK Auto Review ของเราเพื่อไม่พลาดรถใหม่แห่งอนาคตที่เราจะพามารีวิวให้คุณได้ชมก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการแปลฉบับภาษาอังกฤษหรือเวอร์ชันสำหรับ TikTok Short ก็เมมบานาซากาตาฮัมบาซาบาเทวี